สวัสดีครับ วันนี้หนูดีจะพานักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลก ไปทัวร์ภาคเหนือและภาคอีสาน ไปดูบรรยากาศการสอบ World-Pec กันนะครับ โห ตื่นเต้นตื่นเต้น วันนี้หนูดีจะได้พบกับพี่น้องชาวปาเกยอตัวจริงเสียงจริง ที่เดินทางมาจากยอดดอยหลายยอดดอยเลยล่ะครับ บางคนก็มาจากพม่าก็มีนะครับ เขาต้องใช้เวลาเดินทางกันตั้งสามวันเลยครับ แสดงว่าเขาให้ความสำคัญกับการสอบ World-Pec กันจริง ๆ เลยนั่นเนี่ย
หน้าแล้งนี่คือจะขี่ยากเพราะว่ามีค่อนข้างที่มีฝุ่นเยอะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเออหลุมหรืออะไรอยู่ตรงไหน ก็ต้องค่อย ๆมาค่ะ ก็เลยใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงจากลงจากดอยถึงโรงเรียนแม่ละเมอค่ะ
ขึ้นลงขึ้นลงตลอดทางอะครับ
ประมาณสักกี่ดอยได้ครับ
โอ้โหนับไม่ถ้วนเนาะ
โอ้โห ครับ
มันเยอะมากค่ะจะนับไม่ถ้วนนะคะ
แม้ว่าจะอยู่ไกลถึงชายแดนตาก แต่ก็เหมือนอยู่ใกล้นิดเดียว เพราะได้รับฟังโอวาทภาษาปาคือยอจากคุณครูไม่ใหญ่ ฟังโอวาทแล้วก็นั่งหลับตาทำใจใสๆกันก่อน เพื่อให้ได้บุญกันเยอะแยะเลยนะครับ งานเนี้ย ชาวปาคือยอเขาทำข้อสอบโดยผ่านล่าม ใช้ล่ามแปลเป็นภาษาปาคือยอนะครับ อินเตอร์ซะไม่มีละ ภาพที่พี่น้องชาวปาคืยอในชุดประจำเผ่าสีสันสดใส นั่งทำข้อสอบท่ามกลางแสงแดดรอบพระเจดีย์ไม่มีหลังคามุงบังเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ว่าเขาก็ยังสู้กันสุดใจเลยนะครับ
มาสอบวันนี้แหละครับ รู้สึกว่าดีใจเป็นอย่างมากครับ ที่ได้สอบ เป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ครั้งแรกครับในชีวิตผมนะครับ
โอ้เห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าคนพื้นราบไม่ได้สอบปีเนี้ยเสียดายจัง อิ่มอกอิ่มใจกับ World-Pec ที่ตากกันไปแล้วนะครับ เราก็กลับมาชื่นมื่นกับเจ้าเจียงใหม่กันนะเจ้า ลูกเด็กเล็กแดงเจ้าเจียงใหม่ก็สดใสเบิกบานกับการสอบ แม้อากาศจะเย็นไปสักหน่อย แต่เจ้าเจียงใหม่ก็ยิ้มสู้นะครับผู้ปกครองท่านหนึ่งที่พาลูกมาสอบบอกกับหนูดีว่า อยากให้ลูกโตขึ้นเป็นคนเก่งและดี วิธีสอนที่ง่ายที่สุดก็คือทำดีให้ลูกดู เห็นด้วยครับ เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ ลงไปอีกนิดนึงนะครับ เราก็จะไปถึงที่จังหวัดแพร่ ซึ่งกำลังมีการแพร่ระบาดของความดีนะครับ จากการจัดสอบ World-Pec ดูสิครับ หน้าตาคนดีน่ะ อยู่ในจอนั่นแหละ ส่วนที่พิษณุโลกนะครับ นักเรียนเข้าสอบกันแยะจริงๆเลยครับ ขยันอย่างเนี้ยคุณครูก็ไม่เหนื่อย คุณพ่อคุณแม่ก็พลอยสบายใจไปด้วยนะครับ เรามาแวะที่จังหวัดอุตรดิตถ์กันนะครับ สนามสอบอบอุ่นกำลังดีเลยครับ เพราะสมาชิกในครอบครัวมากันพร้อมหน้าพร้อมตา ช่วยกันคิดคำตอบ แล้วก็แบ่งงานกันทำอย่างรู้หน้าที่ ถ้อยทีถ้อยอาศัย น่ารักที่สุด สำหรับภาคเหนือนะครับ เราจะมาหยุดกันที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ มีคนมาสอบจริงๆเลยล่ะครับ ทั้งจากสถาบันการศึกษาและสถาบันครอบครัว ทุกคนที่นี่ยิ้มแย้มแจ่มใส สมกับเป็นชาวสวรรค์เลยล่ะครับ ยิ้มแบบเนี้ยแสดงว่าทำข้อสอบได้หมดเลยใช่ไหม เราจะไปที่ภาคอีสานกันแล้วนะครับ เริ่มต้นก็ต้องผ่านประตูเมืองอีสานกันก่อนนะครับ นั่นก็คือจังหวัดนครราชสีมา หรือเมืองโคราชบ้านเองนั่นเองล่ะครับ มองไปทางไหนก็เห็นมีแต่น้องๆวัยเรียนวัยใส ดูแล้วชื่นตามาก และยิ่งพาให้ชื่นใจมากขึ้น เมื่อเห็นน้องๆตั้งใจทำข้อสอบกันแบบสุดฤทธิ์เลยล่ะครับ แต่ดูไปดูมาไม่ใช่แค่วัยรุ่นเท่านั้นนะครับ ที่มาสอบ World-Pec เพราะคุณครู คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า ก็จูงลูกหลานมาสอบด้วย อืม อบอุ่นครับ อบอุ่น
เมื่อเราได้หนังสือครอบครัวอบอุ่น แล้วได้ฟังโอวาทจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ครอบครัวเรากลายเป็นครอบครัวที่อบอุ่น แล้วโต๊ะทานข้าวของเราค่ะ เป็นโต๊ะที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านเราเลยค่ะค่ะ ก็กราบขอบพระขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อไว้ณโอกาสนี้ค่ะ ที่ทำให้ครอบครัวของเราอบอุ่น แล้วก็อบอุ่นจริง ๆ ค่ะ
ขึ้นไปอีกนิดนึงเราก็จะถึงเมืองดินแดงนะครับ นั่นก็คือขอนแก่นบ้านเฮา สนามสอบที่แวดล้อมไปด้วยต้นไม้สีเขียวๆ สร้างความรื่นรมสบายอุรา ให้กับนักเรียน คุณครูแล้วก็ผู้ปกครองที่เข้ามาสอบมากเลยล่ะครับ แล้วเราก็เลี้ยวเข้าจังหวัดสกลนครกันนะครับ ที่นี่เขาต้องนั่งสมาธิกันก่อนที่จะเริ่มสอบด้วยล่ะครับ หลังจากทำใจใสๆกันแป๊บหนึ่งเขาก็ลุยกันเลยล่ะครับ แต่ไม่ใช่ลุยแบบนั้นนะครับ เขาลุยทำข้อสอบ World-Pec กันต่างหากล่ะ เอาลุยกันเลยครับ ลุยกันเลย สกลนครสู้ๆนะครับ เห็นชื่อหนองบัวลำพูก็รู้ว่าเมืองเนี้ยมีเสือซุ่มแยะนะครับ แต่ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ซุ่มอ่านหนังสือสอบนะครับ อย่าเข้าใจผิด คนที่เนี่ยเขาขยันกันทั้งจังหวัดเลยล่ะครับ เพราะว่าตั้งใจจะพิชิตรางวัลเพื่อเป็นเกียรติประวัติครั้งสำคัญของครอบครัวนั่นเองครับ ชัยภูมิครับ ชัยภูมิ ที่เนี่ยเขามีทีเด็ด เขาพกความมั่นใจมาสอบกันเกินร้อยเลยล่ะครับ เลยขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นจังหวัดหนองคาย ซึ่งมีชื่อเสียงทางด้านเมืองบั้งไฟพญานาคล่ะครับ สถานที่สอบของจังหวัดเนี้ยเป็นโรงเรียนที่เห็นคุณค่าของการปลูกฝังคุณธรรมให้กับเยาวชนท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนทุกศูนย์สอบจึงให้ความสนับสนุนอย่างเต็มที่เลยล่ะครับ ทำดีอย่างเนี้ยหนูดีขอยกนิ้วให้เลยนะครับ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วนะครับ ซึ่งที่นี่ก็เป็นศูนย์รวมของครอบครัวอบอุ่นเลยแหละครับ เพราะใครๆก็พาลูกพาหลานมาสอบ เด็กๆเนี่ยดูมีความสุขกันมากเลยแหละครับ จากจังหวัดอุบลราชธานีเราก็จะเลยไปที่จังหวัดเลยกันเลยนะครับแม้ว่าจะเห็นชื่อว่าเป็นจังหวัดเลยแต่ดูแล้วก็ไม่ควรมองข้ามเลยผ่านไปนะครับเพราะว่าศูนย์สอบของที่เนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลนิติจิตเวชนะครับมีคนมาสอบมากมายเลยทีเดียวละครับและที่สำคัญก็คือว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยได้เห็นความสำคัญของการสอบตอบปัญหาศีลธรรมในครั้งนี้ท่านก็เลยเดินทางมาเปิดงานด้วยตัวเองเลยล่ะครับ อืมอย่างเนี้ยหนูดีขอเป็นตัวแทนนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทุกคนทั่วโลกกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่ามาณที่นี้ด้วยนะครับ ตุงตุงตุง ท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านครับขณะนี้ห้างทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์บุรีรัมย์กำลังจัดสอบ World-Pec ครับ เอ๊ะแต่ผู้เข้าสอบของเราก็ไม่วอกแวกเลยล่ะครับทุกคนยังมุ่งมั่นสู้ต่อไปเพื่อการคว้าชัยในสนามสอบ World-Pec ให้ได้หนูดีขอเอาใจช่วยนะครับ แล้วตอนนี้หนูดีก็มาอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์เมืองช้างนะครับจัดสอบ World-Pec ทั้งทีต้องจัดให้ยิ่งใหญ่เขาก็เลยปิดโรงงานเป็นศูนย์สอบเล่นเอาตะลึงกันไปทั่วโลกเลยล่ะครับเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่โรงงานกลายเป็นห้องสอบผู้เข้าสอบก็มากันตรึมเลยครับทั้งเด็กและผู้ใหญ่แม้ต่างวัยแต่ว่าหัวใจเดียวกันนะครับ วันนี้หนูดีไปทัวร์มาหลายสนามสอบเลยนะครับ หนูดีเลยได้ข้อคิดจากสนามสอบ World-Pec มาอย่างหนึ่งที่ว่า แค่เราเพิ่มความใส่ใจลงไปอีกนิดนึงในเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เคยมองข้ามก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะสร้างครอบครัวให้อบอุ่น ว้าวคิดได้ไงเนี่ย วันนี้หนูดีคงต้องลากันไปก่อนเหมือนเคยแล้วล่ะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ